น้ำผึ้งเติบโตมาในท่ามกลางส่วนหนึ่งของการเป็นชนชาติพันธุ์ของชาวไทยใหญ่ค่ะ ก็คือไม่มีสัญชาติตั้งแต่กำเนิด การที่จะสอบเข้าในสายวิทย์สุขภาพอะค่ะเขามีข้อจำกัดก็คือต้องมีสัญชาติไทยเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อจำกัดที่คนอื่นๆเขาอาจจะมองไม่เห็นถึงความสำคัญของมันนะคะ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเดินเข้าสู่วงการนางงามครับ
One shot, now the future is yours. Go! Yeah, I was building on the lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot and the scheme. The true style trademark is at the end of your dreams.
สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะ นางสาวการธีราเตชะพัฒนากุลค่ะจบการศึกษาจากคณะเทคนิคการแพทย์ สาขาเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็น Miss Universe Thailand Chiang Mai 2023 ค่ะ น้ำผึ้งเติบโตมาในท่ามกลางที่มีคุณแม่ มีพี่ และคุณแม่ของน้ำผึ้งเป็นชาวไทยใหญ่นั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้น้ำผึ้งเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นชนชาติพันธุ์ของชาวไทยใหญ่ค่ะ ก็คือไม่มีสัญชาติตั้งแต่กำเนิด
การใช้ชีวิตแบบไม่มีสัญชาติ
ใช่ค่ะ
ปัญหาที่พบเป็นยังไงบ้าง
โห เยอะมากๆเลยค่ะ ปัญหาหนักที่สุดคือในเรื่องของการศึกษาค่ะ จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีทุนการศึกษา มีโครงการต่างๆ แต่บางโครงการเนี่ยเขาก็มีข้อจำกัดก็คือต้องมีสัญชาติไทย โครงการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะจำกัดไว้เฉพาะนักศึกษาที่เขามีสัญชาติไทยเท่านั้น ซึ่งตัวของน้ำผึ้งเองเนี่ยไม่มี ก็เลยเป็นข้อปัญหาหนึ่งที่ทำให้น้ำผึ้งรู้สึกว่ามันจำกัดอนาคตของน้ำผึ้งไว้ค่ะ พอน้ำผึ้งไร้สัญชาติเนี่ยมันกลายเป็นว่าน้ำผึ้งต้องพัฒนาตัวเองด้านอื่นๆด้วย การที่จะสอบเข้าในสายวิทย์สุขภาพอะค่ะเขามีข้อจำกัดก็คือต้องมีสัญชาติไทยเหมือนกัน ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้น้ำผึ้งรู้สึกว่าเราจะเข้าไปอยู่ในตรงจุดนั้นได้ยังไง ก็คือต้องเข้ารอบ portfolio ที่เขาไม่ได้มีข้อจำกัดว่าต้องมีสัญชาติไทย เพราะฉะนั้นเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้น้ำผึ้งต้องเก็บผลงานตั้งแต่มัธยมเลยค่ะ ก็คือทำกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วยเพื่อรักษาเกรด แข่งขันทางวิชาการ เก็บกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมทางด้านนันทนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นข้อจำกัดที่คนอื่นๆเขาอาจจะมองไม่เห็นถึงความสำคัญของมันนะคะ ตอนน้ำผึ้งเนี่ยเข้ามาปีหนึ่งน้ำผึ้งได้รับเลือกจากเพื่อนๆให้เป็นประธานสาขาวิชาเทคนิคการแพทย์ค่ะ ตั้งแต่ปี1จนถึงปี4เลย แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยเก็บกิจกรรมทุกกิจกรรมของคณะและมหาวิทยาลัยเลยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้าที่เราไม่มีสัญชาติเนี่ยมันก็เหมือนจำกัดเราไว้ค่ะ พอเราได้สัญชาติปุ๊บแล้วก็พัฒนาตัวเองทุกอย่าง เก็บทุกกิจกรรม เก็บทุกการเรียน พอปี3น้ำผึ้งรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะพัฒนาเรื่องของการเป็นผู้นำค่ะ ก็เลยลงสมัครนายกสโมสรคณะค่ะ แล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นนายกสโมสรคณะเทคนิคการแพทย์ค่ะ พอปี 4 ก็พัฒนาในเรื่องของการทำงานให้มากขึ้น ก็คือเรื่องของการฝึกงาน การเข้าร่วมกับเด็กๆ นักศึกษาที่เขามาจากต่างประเทศค่ะ ซึ่งถือว่าอยู่ในคณะเนี่ยน้ำผึ้งทำทุกอย่างที่คณะให้ทำเลยค่ะ
อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเดินเข้าสู่วงการนางงามครับ
ความฝันตอนเด็กๆเลยค่ะ น้ำผึ้งเป็นคนที่ชอบดูนางงามมากๆ
Miss Universe is USA!
South Africa.
น้ำผึ้งชอบดูแบบว่าเวลาเขาประกวดแบบเดินชุดราตรีใส่ชุดสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งรู้สึกว่าปัจจุบันเนี่ยวงการนางงามเป็นวงการที่พัฒนาศักยภาพผู้หญิงให้มีความเป็นผู้นำสามารถขับเคลื่อนสังคมได้ด้วยค่ะ และน้ำผึ้งอยากเป็นผู้หญิงที่สามารถขับเคลื่อนสังคมแล้วก็พัฒนาสังคมไปในทางที่ดีได้ค่ะ
ธิราเตชะภัทรธนากุล และเธอคือ Miss Universe
พอเรา ได้พัฒนาตรงจุดนี้แล้วก็คิดว่าแล้วตรงไหนล่ะที่เราสามารถเป็นกระบอกเสียงให้เขาและเพิ่มความดังของเสียงเราอะค่ะ รับรู้ถึงเสียงของผู้คนที่เขาไร้สัญชาติอะค่ะว่าเขาเจอปัญหาตรงไหน ความรู้สึกเขาเป็นยังไง ตอนที่น้ำผึ้งได้รับสัญชาติและสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตตัวเองได้ค่ะ มันมีความสุขมากๆ และรอยยิ้มน้ำผึ้งณตอนนั้นมันเป็นรอยยิ้มที่ทุกคนรู้เลยว่าน้ำผึ้งมีความสุขที่สุด น้ำผึ้งอยากให้รอยยิ้มตรงนั้นนะคะไปอยู่บนหน้าคนอื่นด้วยน้ำผึ้งเลยเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อยากเป็นแรงผลักดันให้พวกเขาค่ะ ก็เลยเข้ามาสู่วงการนางงามที่อยากจะผลักดันเรื่องนี้ค่ะ เมื่อก่อนน้ำผึ้งเคยคิดนะคะว่าเป้าหมายในชีวิตของเราเนี่ยมันคือเป้าหมายเดียว แต่พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆประสบการณ์มันสอนให้เราพยายามที่จะหาเป้าหมายอื่นๆร่วมด้วยค่ะ เราลองเปิดโอกาสให้ตัวเองในทุกๆด้าน ที่เราทำแล้วมันไม่ขัดขวางอนาคตเรา แล้วก็ไม่ทำให้อนาคตเราเนี่ยเสียไปอะค่ะ ไม่อยากให้เครียดกับบางเรื่องจนเกินไป แล้วก็ไม่อยากให้ปล่อยวางกับบางเรื่องจนเกินไปอะค่ะ อยากให้มีความสมดุลในทุกๆด้านที่เราสามารถจัดการได้อะค่ะ และการเป็นนักศึกษานะเพิ่งมันคือช่วงเวลาที่เราสามารถค้นหาตัวเองได้ดีที่สุดแล้วค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราสามารถจบไปเป็นอะไรได้บ้าง โตมาเราจะทำอะไร อนาคตเราจะวางแผนยังไงค่ะ ถ้าสมมติเราเก็บเกี่ยวประสบการณ์และพยายามมองตัวเองทุกวันในระหว่างที่เป็นนักศึกษาอยู่ค่ะน้ำผึ้งเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถมองเห็นตัวเองในอนาคตได้ดีในหลาย ๆ ด้านค่ะ ไม่จำเป็นต้องมีด้านเดียวที่เราอยากจะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็เรามีความสุขกับมันดีกว่าค่ะ น้ำผึ้งอยากจะฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้น้ำผึ้งก็ได้เป็นตัวแทนของทีมหัวเมืองเหนือแล้ว น้ำผึ้งเชื่อว่าตัวน้ำผึ้งเองเนี่ยจะพยายามทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ จะพยายามเป็นเพชรที่ถูกเจียระไนแล้วก็ไปเฉิดฉายบนเวที Miss Universe แล้วก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนค่ะ